สวัสดีค่ะ พักชมทันข่าว 12 นาฬิกาทางททบ 5 สักครู่หนึ่งค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมชี้แจงสาเหตุการก่อสร้างสะพานทางด่วนพระราม 2 พังถล่ม เกิดจากการเทปูนเกินมาตรฐานที่กำหนดไว้ อย่างไรก็ตามต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่าเข้าข่ายประมาทเลินเล่อหรือไม่ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคานสะพานที่กำลังก่อสร้างทางด่วนพระราม 2 พังถล่มโดยระบุว่ามีการเทปูนจำนวนมากเกินไป และในขณะนี้ได้ให้การทางพิเศษหาสาเหตุที่ชัดเจนว่าเกิดจากความผิดพลาดในส่วนไหนอีก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้รับเหมาเองหรือส่วนอื่นๆ หรือเป็นเหตุสุดวิสัย และเป็นการประมาทเลินเล่อด้วยหรือไม่ ต้องทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนอกจากนี้จะต้องรีบดำเนินการเคลียร์พื้นที่เพื่อเปิดการจราจรให้รถสัญจรไปมาได้อย่างปกติ ส่วนมาตรการเอาผิดบริษัทผู้ควบคุมงานก่อสร้างของกรมบัญชีกลางและกระทรวงคมนาคมจะเริ่มประกาศใช้ในสิ้นเดือนเมษายนนี้โดยมาตรการเหล่านี้ก็จะสามารถนำออกมาบังคับใช้ได้ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุซึ่งทำให้บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างนั้นต้องหยุดรับงานและไม่สามารถประมูลงานได้โอกาสนี้ยังได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเบื้องต้นมีคนงานผู้เสียชีวิต 5 รายซึ่งเป็นคนงานของบริษัทก่อสร้างทั้งหมดและไม่มีประชาชนทั่วไปได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้สำหรับการเยียวยาผู้เสียชีวิตนั้นในส่วนของบริษัทผู้ดำเนินงานก่อสร้างและการทางพิเศษจะหาแนวทางในการเยียวยาผู้เสียหายเป็นพิเศษต่อไป นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลเลขานุการรมว.มหาดไทยและโฆษกกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าขณะนี้ไทยเผชิญพายุฤดูร้อนที่สร้างความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินรวมถึงผลผลิตทางการเกษตรดังนั้นเพื่อลดผลกระทบและบรรเทาความเสียหายให้มากที่สุดนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติได้ออกข้อสั่งการถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์พายุฤดูร้อนในปี 2568 ซึ่งดำเนินการใน 2 ด้านหลักได้แก่การเตรียมความพร้อมแจ้งเตือนประชาชนผ่านช่องทางต่างๆตรวจสอบอาคารสิ่งก่อสร้างและไม้ยืนต้นที่ไม่มั่นคงแข็งแรงเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรอุปกรณ์และเครื่องจักรกลสาธารณภัยเพื่อช่วยเหลือประชาชนทันทีและดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามกฎระเบียบและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องโดยเร็วซึ่งกรณีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจะบูรณาการหน่วยงานเพื่อจัดทีมปฏิบัติการเร่งเข้าซ่อมแซมบ้านเรือน พลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 พร้อมประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 37 ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจและมอบเงินช่วยเหลือพร้อมสิ่งของอุปโภคบริโภค แก่บุพการีของกำลังพลที่พิการทุพพลภาพจำนวน 2 รายได้แก่นายอำไพสุดสม บิดาของร้อยโทพันเดชสุดสมนางพันศรีมุ้ยอิริยกุลมารดาของสิบเอกพิชยามุ้ยอิริยกุลนอกจากนี้ยังมีการจัดทีมแพทย์และพยาบาลให้บริการตรวจสุขภาพพร้อมกล่าวให้กำลังใจเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครอบครัวของกำลังพลอย่างต่อเนื่อง ติดตามชมข่าวเด่นทันสถานการณ์ได้หลังเคารพธงชาติค่ะ